วันนี้เราจะมา
ใช่เมื่อวันศุกร์เลยแม่งมาทุกบริษัทแต่มาโดยที่ไม่ได้นัดหมาย
ตัดคลิปตัดคลิปเจ้าตัวนี้กัน มา
บริษัทที่ไม่เคยมาตั้งนานแล้วอยู่ดีมา
เข้าไปเลย
เพราะมันจะหยุดแล้วไง
มาไม่มาเขาเรียกว่าอะไรวะมาไม่ซ้ำบริษัทอะ
แล้วของพี่เอกก็คาราไอ้จับฉลากของขวัญกันอยู่น่ะ
ให้เธอขี้ควา
บริษัทอะไรวะ
ไม่รู้ในนิคม
อ๋อ มามาเลี้ยงที่ที่ไอ้สามันบอกปะ
ไม่ใช่ อีวันที่เราไปช่วยการ์ตูนอ่ะวันนั้นนั่นชุดหนึ่งแล้ววันนี้ก็อีกชุดหนึ่ง
ก็ไอ้สามันบอกว่าที่เขาจะมาเหมาร้านน่ะ
เราจะ
จำได้ไหมที่มันเล่าให้เราฟังอ่ะ
ไม่เหมามีอยู่แค่ประมาณสิบกว่าคนไม่ถึงยี่สิบ
อันเนี้ยเหรอ
แต่นั่งเราไปประมาณที่วางขายจากการ์ตูนอ่ะก็นั่งกันแล้วน่ะน้ำตุ๋ยบอกน้ามาก็เจอแล้วมาตั้งแต่เที่ยงอ่ะ
อ่า ก็เห็นไอ้สาบอกมีคนโทรมาถามที่บอกถามนู่นถามนี่อะไรอย่างเงี้ย
นี่เลย Nivea Body Milk Intensive Moisture ตัวเนี้ยล็อกความชุ่มชื้นยาวนาน
อ๋อไม่ไม่รู้แต่อันนี้มีแต่ผู้ชายไม่มีผู้หญิงเลยแต่เราถามไอ้สาวว่ามันเคยมาไหมสาวบอกอันนี้ลูกค้าเก่าเคยมา
ชั่วโมง หลักๆเลยเขาจะช่วยให้ผิวชุ่มชื้น สุด ตื่นมาแล้วมันจะนุ่มรู้เลยนะสัมผัส five in one
อยู่หลังบ้าน
ขวดเดียว
นั่นแหละ
แสดงว่ามันมัน มาเลี้ยงเป็นแบบแผนกใครแผนกมัน
น่าจะใช่เห็นเอาของขวัญมาจับฉลากกันแล้วเราก็ขึ้นมา พอมันกำลังเริ่มจับฉลาก
อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้ามันก็คงหยุดกันหมดแล้วมั้ง
ได้อะมันเริ่มหยุดกันแล้วที่จะบอกการ์ตูนเริ่มหยุดแต่วันที่สองวันศุกร์อะ ตอนโรงเรียนไอ้แตงปิดแล้วเนี่ย
ปิดอ๋อไอ้แตงก็ต้องปิดบ้านด้วย
เขาปิดแล้ว การบอกว่ามันไม่ครูไม่ถามแม่เลยว่าแม่สะดวกจะเลี้ยงลูกไหม
ทำอย่างแม่มันไม่เห็นต่างกับย่ามันเลยนะ
ก็นั่นแหละ ย่ามันก็อ่านไปเดี๋ยว
ย่าย่ามันก็อาย เพราะว่าพ่อแม่มันไม่ได้อาย พ่อแม่มันอยู่เขาก็เอา ย่ามันก็ต้องอยู่ ไม่ใช่ว่าพ่อแม่มันอยู่ในย่ามันจะเป็นวันพักผ่อนนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช้คำว่ามันไม่เอา
มันต้องไปเป็นของเขา
ไอ้การไม่เท่าไหร่แต่อีตัวลูกมันอะ เหมือนจะต้องให้ย่าอยู่คอยเหมือนคล้ายๆรับใช้อ่ะพูดง่าย
ไอ้ต้าล่ะ
ๆไอ้การน่ะไม่เท่าไหร่ อีตัวนั้นแบบว่าจะไปไหนหาอะไรไม่เจออะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องโวยวายกันต้องตาม
ถ้าอย่างเงี้ยเขาจะได้หยุดพักผ่อนนะเขาเขาพากันไปบ้านนู้น
ใช่ใช่
อ่าออกไปเที่ยว
นอกจากเขาไปลพบุรีอ่ะ
เออตัวเองก็ไม่ต้องไม่ต้องไปไง
จะไป
ตัวเองก็ไม่ต้องไป
จะไปโทษอะไรก็ไม่ได หรอกเลี้ยงมาสไตล์นี้เอง
เขาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาสไตล์นี้ก็น่าไอ้แหละไอ้นารินตอบ
เขาเขาเรียกอะไรนะยายดวนอ่ะเขาเลี้ยงลูกมาสไตล์นี้แล้วก็มาเลี้ยงหลานอีก หลานก็จะยิ่งกว่าลูกอีก
ก็บอกไอ้สาดูไอ้ดวนเอาไว้เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวมึงก็จะเป็นแบบนี้
แต่ของ
ในอนาคต
แต่ของไอ้นารินอ่ะมันยังดีกว่าไอ้แตง ของไอ้สาไอ้นารินอ่ะมันยังให้เข้าสังคมหน่อย แต่ไอ้แตงก็ไม่เข้าเลย <laughs> เข้ากับใครไม่ได้
ไอ้ ไอ้นารินก็เปรียบเหมือนไอ้ซ่า
อ๋อเออใช่ใช่อย่างนั้นอะได้
มันต้องเปรียบไปไอ้นารินอะเหมือนไอ้ต้า
นั่นอ่ะ ได้
เดี๋ยวไอ้นารินมันก็จะแว้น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 ใส่แม่มันเหมือนที่ไอ้ต้าแว้นใส่แม่มันอะ
แต่เมื่อกี้ก็กรี๊ด
เพราะว่าตามใจมัน
เมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็กรี๊ดบอกนารินนารินนารินเดี๋ยวเพิ่งกรี๊ดเดี๋ยวอากลับบ้านก่อนนะลูกเดี๋ยวให้อากลับบ้านแล้วหนูก็ค่อยกรี๊ดกับแม่นะ
เพราะว่าตามใจมัน
<laughs> นารินกรี๊ด
คิดอะไรอะ
มันเหมือนว่าแม่มันขัดใจอ๋อขนม เหมือนไอ้สามันไปกินขนมของมันใช่ไหมไปกินไปชิ้นหนึ่ง
อืม
อ่า
อืม
แล้วไอ้นารินเขาก็โวยวายว่าไปกินขนมของเขาแล้วเราก็พูดว่า
แล้ว อืม
นารินก็แบ่งแม่หน่อยสรุปมีตั้งเยอะเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ไปซื้อกันใหม่ได้ขนมมีเยอะแยะเซเว่นเลยแม่หนูจะเอาแล้วแม่ไปกินของหนูทำไมอย่างงู้นนี่มันก็โวยมาบอกนารินนารินเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอาขอกลับบ้านก่อนนะแล้วเดี๋ยวหนูค่อยเดี๋ยวหนูค่อยปีนนะลูกเดี๋ยวอาเดี๋ยวอามันขึ้นสมองวีดเลยเวลาหนูร้องเนี่ย
ไอ้นารินเขาเวลาใครกินของเขาว่าไม่ได้ถ้าเขาไม่อนุญาต
ใช่ใช่เหมือนว่า
แม้แต่แม่กับพ่อมันนะ
นั่นแหละเหมือนว่าแม่เขาไปกินโอริโอไปกินโอริโอโดยที่ไม่บอกเขาแล้วเหมือนว่ามันตัวมันอะรู้ว่าของมันไม่ครบ
เออ ไม่เออไม่มี
อ่าเขาก็เลยโวยวาย เราก็บอกว่ามัน
ไอ้ตาสอนแล้วไง
มันไปซื้อใหม่ที่เซเว่นได้นะนารินมันมีเยอะมากเลยนะลูกขนมแบบเนี้ยเดี๋ยวอาไปซื้อให้แม่หนูจะเอาอันนี้แล้วไปกินของหนูทำไมอย่างเงี้ย้
ไม่ได
นั่นแหละ
มันเหมือนว่าถึงมันจะมีถึงมันจะมีกองอยู่สี่ห้าอันแต่ถ้ามึงมากินของอันเนี้ย
นั่นแหละ
ก็ไม่ได้
นั่นแหละนั่นแหละ ก็ปีน
เดี๋ยวไปเข้า เข้าจะภาษาหาอะไร
จากที่มันเล่นๆอยู่กำลังแบบวิ่งไล่จับกันตอนนี้แตกเลย <laughs> แยกย้ายกันทุกคน
วงแต่ออกวันนี้เพราะวันนี้ไอ้ฝ้ายมาด้วยใช่ไหมล่ะ
ก็ไอ้ฝ้ายอ่ะเขามาเล่นไก่ก้าวแต่เช้าเลย เขาขอมาเล่นไก่ก้าวตั้งแต่เช้า แล้วเราก็บอกว่า ให้ก้าวอ่านหนังสือก่อนถึงจะเล่นได้
อ่า
แล้วยายตุ๋ยตามลงไปไงก็เลยต้องเอาลงไปด้วยเพราะไม่อยากให้มันอยู่กันสองคน
อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวมันก็เล่นกัน
เดี๋ยวก็เล่นจนมือถือตาบวมอ่ะ
ไม่ไหว เด็กกับมือถือมันก็ห้ามไม่ได้
ต้องให้มันพักเป็นเวลา
แหม เป็นเวลาที่ซื้อมือถือให้
ยังไม่ได้ซื้อ
เป็นเวลาอะไรล่ะจ๊ะ
ยังไม่ได้ซื้อดูพฤติกรรมอยู่เนี่ย แค่จะซื้อ
ดูเกรดโน่น
ดูเกรดอะไร
เกรดตกก็ไม่ต้องซื้อ
ดูเกรดอะไร สอบวัดระดับร้อยข้อได้ห้าสิบหกข้อ จะซื้อให้ดีไหม น้องก้าวเหลืออีกไม้นึงกินไหมลูก
เออ
อีกไม้นึงเอาไหม ระหว่างรอไก่ปะ
อ่ะ กินไก่ เนี่ยเล่นอยู่เนี่ย
เพิ่งได้เล่น ไปเล่นไก่ฝ้ายก็ไม่ได้เล่นมือถือเราให้มันเล่นไล่จับกัน
อย่ามาเข้าข้างลูก
ไม่ได้เข้าข้างจริง <laughs> อยู่ข้างล่างแล้วก็ช่วย ช่วยสาเสิร์ฟ ช่วยสาเสิร์ฟน้ำแข็ง
อย่ามาเข้าข้าง อย่ามาเข้าข้างลูกนะ
มีนิสัยแบบนั้นเหรอ
นี่
<laughs> ไม่มีนะ มีแต่นิสัย
ตาไม่ไหว
มีแต่นิสัยว่าลูกนะ ไม่มีนิสัยเข้าข้าง
มีแต่ปัญญาไม่ไหวนี่
มองด้วยหางตาเหมือนคัชชา
พรุ่งนี้จะไปดูนักเต้นซะหน่อย
บอกว่าเดี๋ยวหนูเต้นยังไง เดี๋ยวอาจจะเอาชุดสวยๆของพี่ก้าวมาให้ไหมไม่ต้องมีแล้ว ชุดก็มีแล้วบอกอีอันนั้นมันเป็นชุดคริสต์มาสหนูไปเต้นงานวันเด็กเป็นคนละงานก็บอกว่ามีแล้วนี่อา
พูดอะไรล่ะ
บอกว่าหน้ามันเป็นชุดคริสต์มาสมันจะไปเต้นงานนี้ได้ไงมันคนละงานตัวเองเต้นงานวันเด็กจะไปใส่ชุดคริสต์มาสเต้นเหรอ
เออแต่ว่าชุดไอ้ก้าวให้มันจริงเลย
เราก็บอกว่าไปถามครูถ้าครูที่โรงเรียนไม่มีชุดให้เดี๋ยวอาจจะสอยในตู้พี่ก้าวไปให้มีหลายชุดก็มันมีแล้ว
นะ
ฮะ
มันน่าจะมีชุดแบบเหมือนกันนะ
วัดโพมันไม่ค่อยมีเขาเรียกอะไรนะไม่ค่อยมีงบประตูน
อ๋อ ให้ให้พ่อแม่ออกเอง
เหมือนแบบเหมือน
แล้วมันก็ไม่เหมือนกันเนี่ย
ก็จำได้มาที่ตาไอ้ก้าวถือเป็นดามอ่ะที่เขาบอกว่าขอความร่วมมืออ่ะถ้าถ้าผู้ปกครองไม่สะดวกกับเรื่องค่าใช้จ่ายอ่ะก็ไม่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 ต้องให้ไม่ต้องให้เป็นดามอะไรอย่างเงี้ยที่เขาบอกกับเราอ่ะจำได้ปะล่ะนั่นแหละ
คลิปเต็มในช่องนะคะ
เขาจะประมาณนั้น เหมือนถ้าเราไม่มีค่าใช้จ่ายก็ไม่ต้องให้ลูกถืออะไรอย่างเงี้ย ก็ใช่ไงก็เป็นดามวันนั้นนะหมดค่าเช่าหมดค่าแต่งไปเท่าไหร่อ๋อแต่งไม่ได้แต่งอ๋อค่าเช่ารองเท้า เช่าชุดเช่ารองเท้าของไอ้ก้าว บ้านโปเขาเหมือนมันเป็นโรงเรียนเล็กๆใช่ปะล่ะเขาก็จะไม่มีแบบเรื่องชุดอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปให้เธอได้นอน
เป็นช่างแต่งหน้า
แม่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 
แม่มันแต่งได้
แม่แม่
แต่งหน้า
ไม่ไอ้ไอ้สามันก็แต่งเอง
ดูคลิปเต็มที่ช่องนะคะบ๊ายบาย
อ้าวตอนนั้นตามไปแปะ